เอาละครับยกสุดท้ายปล่อยตัวนะครับผมฝ่ายน้ำเงินสถานฟ้าอิมิเนหรือว่าเสริมพรวิวัฒน์นะครับตอนนี้ได้เปรียบ40ช่วงตัว41นะครับผม เอาละครับดูครับจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าก็วันนี้สถานฟ้าฝ่ายน้ำเงินยก4เหมายกเลยนะครับผม เอาละครับตั้งรับจับตาแล้วคุมเกมแล้วฟาร์มเก่าเขี้ยวเล็บยังคมอยู่ครับไฟนี้น่าแจ้งเกิดแล้วครับผม บัง ตี เอาละสถานฟ้าเราจับทางบัง เอาละครับเก่าเอาอยู่หรือเปล่าก็สถานฟ้าไปต่อหลายสิบช่วงตัวตอนนี้ครับผม ทำลายจังหวะไว้ก็สถานฟ้าชาละวันเดิน ตอนนี้เจอไข่ทองเข้าไปแล้วครับชาละวัน เอาละครับ แฟนๆก็ตะโกนว่าตีบตีบนะครับ บังไว้บักซัก ทำท่าจะรับตีโอ้ยคายโต้ก็ตรงนี้โต้ ครับเหลือ1 นาทีกับ50 วินาทีนะครับผม เอาครับไข่ทองชาละวันเดินครับ วันนี้เจอไข่ทองอย่างสถานฟ้าก็เหนื่อยแล้วครับผม เพราะว่าเหลืออีก1 นาทีกับ40 วินะครับผม ครับเทพจะวิ่งเข้าหาเจ้าชาละวัน ยึดมา แทงโอ้ยยัดจะเลยนะครับผมยัดราคาไว้ครับผมโอ้ย ทีไป โอ้ยเก๋าเอาอยู่ครับ เอาครับตอนนี้10 ลอง10 ม่วงครับราคาครับ นี่เหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะเงียบนะครับผม สถานฟ้ามาไงบังแข้งขวาอย่างเดียว หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วติ้วตีตีตีโอ้ยเก๋าเหลือเกินครับดอกนี้สถานฟ้า ดูแล้วฝ่ายแดงผ่านยากครับเจอลูกเก๋าแบบนี้เข้าไป เอาครับเหลือ50 วินาที ทีไปโอ้ยเอาละทำลายจังหวะไว้ เอาพี่เลี้ยงฝ่ายแดงก็สั่งโบกแล้วก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับผม ไม่น่าจะผ่านครับฝ่ายแดงนะครับ เหลือ32 วินาที กี่นึง
ยกแดงทีเดียว
แล้วกี่นึง
เหลือ 8-1
หน้าบ้านไม่เกินไม่ให้เกิน
ฮะ
ให้เกิน
พลาดนะ แดงกันเลย
น้ำมันเลยนะเว้ยนี่ เดี๋ยวต้องออกตัวแล้วบายแล้วเดิน
อย่าเสมอนะ
มามันจะกัดไม่ให้มันจะกัดไม่ให้ไหวเมื่อมวยเรียน เอาครับเหลือ7 วินาที มันจะกัดไม่ได้ไหวเมื่อ เอาละครับหมดยกสุดท้าย โอ้ ต่างชาติเยอะเหลือเกินครับเดินผ่านกล้องมั่วมาแล้วตอนนี้ เอาครับดูเป็นคะแนนจากกรรมการนะครับผม โอ้แดงชนะเลยนะครับผม
นักมวยฝ่ายแดงชาละวันบัวขาว 145,000
ฝ่ายแดงฝ่ายชนะนะครับผม